สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งกับห้องเรียนออนไลน์ English Online by ครูบูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สาม ของหน่วยการเรียนรู้ Welcome Back เรายังคงอยู่กันในเรื่องของการถามตอบเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักประโยคคำถามและคำตอบที่ใช้ในการพูดเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว นักเรียนสามารถใช้ประโยคคำถามเพื่อใช้ถามข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นได้ นักเรียนสามารถใช้ประโยคคำตอบในการบอกข้อมูลของตัวเองได้ และนักเรียนสามารถนำความรู้นี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการเรียนในคลิปที่ สาม นี้กันเลยนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงประโยคตามครูนะคะ What is your name? คุณชื่ออะไร My name is ภัทรานิช สุวรรณภักดี My name is ภัทรานิช สุวรรณภักดี ฉันชื่อ ภัทรานิช สุวรรณภักดี What is your nickname? What is your nickname? คุณชื่อเล่นว่าอะไร My nickname is Blue. My nickname is Blue. ชื่อเล่นของฉันคือ Blue. Where are you from? Where are you from? คุณมาจากประเทศอะไร I am from Thailand. I am from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ I am twelve years old. I am twelve years old. ฉันอายุสิบสองปี What is your favorite pet? What is your favorite pet? สัตว์เลี้ยงที่คุณชื่นชอบคืออะไร I like dog. I like dog. ฉันชอบสุนัข What is your favorite color? What is your favorite color? สีที่คุณชอบคือสีอะไร I like yellow. I like yellow. ฉันชอบสีเหลือง What is your favorite sport? What is your favorite sport? กีฬาที่คุณชื่นชอบคืออะไร I like badminton. I like badminton. ฉันชอบเล่นแบดมินตัน Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน I live in Bangkok. I live in Bangkok. ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร What is your religion? What is your religion? ศาสนาที่คุณนับถือคือศาสนาอะไร I am Buddhist. I am Buddhist. ฉันเป็นชาวพุทธ What is your nationality? What is your nationality? คุณมีสัญชาติอะไร I am Thai. I am Thai. ฉันเป็นคนไทย จากนี้นะคะ ให้นักเรียนออกเสียงประโยคคำถามตามครู เสร็จแล้วให้นักเรียนตอบคำถาม โดยดูจากประโยคบนสไลด์นี้นะคะ แล้วให้นักเรียนตอบเป็นข้อมูลของตัวเอง หลังจากที่ได้ฝึกพูดข้อมูลของครูไปแล้วนะคะ เรามาลองออกเสียงกันดูนะคะ What is your name? What is your name? นักเรียนตอบสิคะ My name is คำถามต่อไปนะคะ What is your nickname? What is your nickname? My nickname is My nickname is Where are you from? Where are you from? I am from. I am from. How old are you? How old are you? I am years old. I am years old. What is your favorite pet? What is your favorite pet? I like. I like. What is your favorite color? What is your favorite color? I like. I like. What is your favorite sport? What is your favorite sport? I like. I like. Where do you live? Where do you live? I live in. I live in. What is your religion? What is your religion? I am. I am. What is your nationality? What is your nationality? I am. I am. ต่อไปนี้จะเป็นเกมการตอบคำถาม A quick quiz นะคะ ขอให้นักเรียนฟังคำถามและเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว เรามาดูกันซิว่านักเรียนจะตอบได้ถูกต้องหมดทุกข้อหรือเปล่านะคะ พร้อมหรือยังคะ Are you ready? โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง How old are you? A. I am Japanese. B. I am fourteen years old. นักเรียนคิดว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องคะ คำตอบคือข้อ ข้อ B I am fourteen years old ถูกต้องไหมคะ ต่อไปข้อสองนะคะ What is your nationality? A. I am Thai. B. I am Buddhist. ตอบค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อ A I am Thai ข้อนี้นักเรียนตอบถูกหรือเปล่าคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสาม Where are you from? A. I'm from Thailand. B. I am Thai. คำตอบคือข้อ ข้อ A ค่ะ I'm from Thailand เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้หรือเปล่า ข้อสี่ What is your favorite color? A. I like bird. B. I like green. คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อ B I like green ตอบข้อสุดท้ายแล้วนะคะ What is your favorite food? A. I like sandwich. B. I like fish. คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อ A ค่ะ I like sandwich คำถามทั้งห้าข้อนักเรียนได้กี่คะแนนเอ่ย มีใครตอบถูกหมดทั้งห้าข้อไหมคะ ถ้าตอบถูกหมดทั้งห้าข้อคุณครูขอปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ ถ้าใครยังมีผิดอยู่บ้างไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกฝนแล้วก็ทบทวนจากคลิปของคุณครูทั้งสามคลิปด้วยนะคะ หลังจากจบทั้งสามคลิปแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดให้ครบจนถึง Exercise ที่สี่ หลังจากนั้นให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนท้ายแบบฝึกให้ครูด้วยนะคะ โดยการเลือกเติมคำตอบที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งและเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นเส้นทึบให้หมดทั้งสิบข้อ จึงจะถือว่านักเรียนทำแบบฝึกเสริมได้เสร็จสมบูรณ์ จากนั้นอย่าลืมนำมาส่งคุณครูนะคะ เพื่อเก็บคะแนน ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีและเจอกันในบทเรียนต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ